สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Need for Speed Heat ครับ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำการ drift นะครับ โดยที่ผมจะเล่นด้วยจอยนะครับ ลองเล่นในจอยนะครับ ไม่เคยเล่นผ่านจอยสักทีนะครับ ไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไงนะครับ จะรอดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมในที่นี้นะ เดี๋ยวผมจะไปลอง test ดู ก็ไม่เคยเล่นจอยเลยนะครับ เล่นแต่ในคีย์บอร์ด สภาพการ drift จะเป็นงูหรือว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวก็รู้กัน โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะต้องไปหาสถานที่ drift กันก่อน กดตัวไหนเนี่ย นี่เอาสนามใกล้ๆนี่ก่อน ตรงนี้ มาแล้ว โอ้โหเลื้อยเป็นงูเลย จะไหวเปล่าไม่รู้นะ กว่าจะไปถึงสนาม แล้วสนามอยู่ไหนสนามอยู่ไหน โอ้ย จอด โอเค นี่เป็นการ drift สนามจริงนะครับไม่มีตัดต่อ จะถึงหรือเปล่าไม่รู้500,000 drift จอยแล้ว drift เป็นงูเลยอะ drift ไม่เป็น อ๋อเริ่มต้นมาแล้ว ต้องค่อยๆครับ มือใหม่ครับมือใหม่หัด drift นี่ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยชนกำแพงเอา โอ้ยทะลุแล้ว <laughs> โค้งขวาครับ สะบัด อืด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 เน้นพยายามให้อยู่ใน ลู่ทางครับโอ้ ไม่อยู่แล้วหลุดลู่แล้ว นี่คือสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นจอยนะครับ สภาพก็เป็นแบบนี้ฮะ ไม่ชิน ฮึบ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  นี่ drift แบบไม่เน้นคะแนนนะครับอ๋อ บังเกอร์ด้วยนี่ ถ้า drift แบบเน้นคะแนนนี่คือต้อง drift ออกข้างนอก เริ่มปรับตัวได้เริ่มปรับตัวได้ เฮ้ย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  โอ้ยตายแล้ว <laughs> เห็นหลายคนบอก drift จอยง่ายครับ ผมมา drift ด้วยตัวเองผม drift ไม่เป็นครับ <laughs> ถ้าเล่นไปนานๆก็คงชินฮะแต่นี่ผมเพิ่งมาจับเลยครับ สภาพก็จะประมาณนี้ ยังไม่ถึง500,000เลยได้300,000กว่าอยู่ ถึงไหมเนี่ย360,000แล้ว ว้าว โอ้ เราต้องได้จากตรงนี้ได้แต้มจากตรงนี้เยอะๆเยอะๆเยอะๆเลย เอาครับทำการ หลุดหลุดหลุด เราพลาดไปหลายจุดอยู่ โดยเฉพาะจุดนี้ อุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วถึงไหม ถึง500,000แล้วโอ้โหดีใจอย่างยิ่ง เอา ตีโค้งโอ้ตีวงครับตีวงตีข้างนอกตีข้างนอกดิ อยากได้แต้มใช่ไหมได้จัดให้ตีข้างนอกเลย ตีข้างนอกเลย โอ้ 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 <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ย โอ้ได้600,000เหลืออีกกับงูครับ มาไปทดสอบสนามต่อไปดีกว่า สนามไหนดี สนาม Drift นี่ใกล้ไปเปล่ามันแคบไปอ่ะ นี่ไหม เหมือนจะสนุกตรงนี้ ลืมไป ต้อง กดเร่งก่อน ไปครับ เจอไฟแดงนี่ที่จริงต้องจอดนะ เอาเลยสนามเพลิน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  จอดเบรก ถอยหลังถอยหลัง สตาร์ทแล้ว จะรอดไหมสนามนี้ เลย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  ทางนี้ไปทางไหนทางนี้ อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ มั่วแล้วเอา ฮึบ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  โอ้ย ไหนเลี้ยวไหนขวาเอา ตาลาย เราจะครบรอบแล้วนี่ คือโอ้โหได้180,000ก่อนนั้นเนี่ย ไหวไหม โอ้ยชนตู้ป้อมยาม ทางนี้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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังทรงตัวได้อยู่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย วงครับ ตีโค้งตีโค้งมา ถึงแล้ว ถึงแล้ว800,000 180,000เร่งเต็มที่แล้วกดในตัดด้วย เดี๋ยวเราปัดโค้ง หลุด ตีโค้งซ้ายเร่ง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 ถึงไหนเร่งตีโค้งขวา โอ้โหเจอสระน้ำไม่ลง อีกทีนึง ได้อยู่เท่าไหร่เนี่ย2-3 แสนไม่ถึง ได้290,000ไม่ถึง3สนามต่อไป ไหนดีไหนดี สนามดิฟก็มีไม่ค่อยเยอะนะ ตรงนี้ไหมใกล้ๆ แคบๆ มา โอ้โห ไป ครับสนามนี้ เขาให้กำหนดให้ที่ 350,000ดูจะเป็นยังไง ความเร็วครับ โอ้ตัดดิฟครับ นี่ย่าเหมือนจะเซียนนะนี่ เดี๋ยว นี่เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยยังเอา เฮ้ยเดี๋ยว พูดไม่ทันขาดคำ นี่เฮ้ยอ๋อเฮ้ยตอด นี่ ไหนเลี้ยวไหนเลี้ยวขวา มา ขึ้นนะครับ ครับ สะบัด สะบัดตีออกหน่อยนึง ฮึบฮึบ ฮึบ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  แม่งยาว เฮ้ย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 หลุด เฮ้ย มันคุมได้อยู่คุมได้อยู่โอ้โหได้เป็น 70,000 ตัวหนึ่งได้ เลยเป็นงูเลยเดี๋ยว มันเข้าทรงเลย เอื้อ เอื้อที่สองเรา ยังถึงยังเนี่ยยังไม่ถึงโอ้ยเยอะอยู่ เท่าไหร่แล้ว300,000แล้วโอ้ เดี๋ยวได้โค้งนี้ก็น่าจะได้ละ ไม่ได้ซะแล้ว หลุดเลยครั้งนี้ หลุดเลยครับตอนนี้หลุดยาวไป ได้แค่4แต่ก็ผ่านแล้วตอนนี้ มาครับมาตีวงครับ ตีวงตีมากไปโอ้โหมากจริงๆ <laughs> โอ้อยากเข้าปั๊ม แวะปั๊มก่อน เลย มาไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โย เฮ้ยโย โอ้ ไอเรากะเอาแบบเฉียบๆ ไหนมาดูสิสนามต่อไปสนามไหนดีเอ่ยสนามดิฟ กลางวันไม่ค่อยมี นี่ตรงนี้เราไม่เอานี่เราเล่นตอนเรานี้แหละ ก็ไม่ค่อยมีนะ ตอนกลางวันไม่ค่อยมีตรงนี้จะแคบแม่ เดี๋ยวลองดู มา เราเน้นที่ดิฟ3กลางวันก่อนนะ กลางคืนยังไม่ไหว พอดูจากทรงแล้วนี่น่าจะชนไม่เหลือเลย มา เอาเลย ดูท่าทางลำบากมากเลยกว่าจะไปถึงสนาม จอด โอเค ไหนดูสิสนามนี้เขาให้ที่ 320,000 มันจะพิ้วได้อยู่ ได้เปล่าไม่รู้ครับสนามมันจะแคบๆหน่อย ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ อ๋อฮึบ ซ้ายโค้งมา ค่อยๆประคองค่อยๆเอาค่อยๆก่อนเอาขวา ใช่ไหมนี่ ใช่ไหม ซ้ายหน่อยโอ้ตีวงกว้างแล้ว อืม อืม อืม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  ฮึบเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ฮึบโอ้ยโดนข้าง อืม โอ้สะบัด <laughs> สองแล้วเหรอเนี่ย นี่นะโอ้ เฮ้ยปัดมาสะบัดมา เล็งพร้อม สะบัด ไป โอ้ ถึงแล้วถึงแล้วครบแล้วโอ้ ครบแล้วแต่เราต้องไปต่อครับ รอบสุดท้ายของเรา ต้องไปต่อ โอ้โห ยอย มา มา จะหลุดแล้วโอ้ย เชื่อ โอ้ย โอ้โห ถึงด้วยสภาพที่ทุลักทุเลน ได้สกอร์ไปที่ 530,000 เหนื่อยครับ อ้าวโอเคนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมมาทดสอบโดยการใช้จอยนะครับ ใช้จอยในการเล่นคือผมไม่เคยเล่นโดยใช้จอยนะ ก็เลยจะมีสภาพ แบบนี้อุ้ยฝนตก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  ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราครับผม ZOUL Channel ครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพามา drift เล่นๆนะครับผม drift ทดสอบสนามด้วยการใช้จอยนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้จอย <laughs> สภาพก็อย่างที่เห็นกันนะครับ แต่ก็พอได้ครับพอที่จะ ผ่านภารกิจนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ